อุ้ยหลบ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  เข่าหัว ไป <laughs> เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ <laughs> มาดิ โย่สวัสดีครับในวันนี้ก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กันเหมือนเดิมนะครับผมคุณผู้ชมครับถ้าผมจะถามคุณผู้ชมว่าในซีซั่นนี้เนี่ยปืนไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมจะตอบเป็นปืนกระบอกไหนผมเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมจะต้องตอบเป็น MX9 ไม่ก็ M13 ใช่หรือไม่ <laughs> แต่ผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมลืมไปหนึ่งกระบอกที่แบบว่าจะพูดยังไงดีเป็นม้ามืดในซีซั่นนี้ที่แบบปรับ buff มาแล้วแบบโหโคตรโหดเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือปืนกระบอกนี้ KN-44 นั่นเองครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าการปรับ buff ในครั้งนี้นะของซีซั่นนี้เนี่ย <laughs> แม่งแบบทำให้ปืนกระบอกนี้แม่งโคตร OP เลยคุณผู้ชมเอาเป็นว่าพูดแบบเนี้ยบางทีอาจจะไม่เห็นภาพหรอกว่ามันโอ้โหมันจะโหดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปรับชมใน gameplay โอเคไหมแต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์แต่งแล้วก็ perk ที่ใช้แต่งให้กับตัว KN-44 ในซีซั่นนี้ว่าจะต้องแต่งยังไงให้มันแบบโคตรโกงอ่ะ <laughs> โอเคมาไม่รอช้าไปดูก็ได้เลยครับผมไปมาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกนั่นก็คือในส่วนของลำกล้องปืนในส่วนของลำกล้องปืนเนี่ยผมจะใช้เป็น OWC Ranger พานท้ายผมจะใช้เป็น MIP Style Stock กิบหลังผมจะใช้เป็น Stipple กิบเทปเพื่อลดระยะเวลาในการเล็งยิงและก็ลดความ delay เมื่อเราวิ่งยิงทำให้ปืน KN-44 เนี่ยมันมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นใต้ลำกล้องปืนหรือตัว grip นั่นเองในส่วนของตัว grip เนี่ยผมจะใช้เป็น Style for Grip เพื่อลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเราเล็งยิงทำให้ตัว KN-44 เนี่ยมันมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็คุมได้ง่ายขึ้นนั่นเองในส่วนของเลเซอร์ก็เหมือนเดิมเลยครับผม ผมจะใช้เป็น OWC Laser Tactical เพื่อลดระยะเวลาในการเล็งยิงแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเราเล็งยิงนั่นเองมาดูกันในส่วนของ perk กันมาดีกว่า perk สีแดงผมจะใช้เป็น Skulker สีเขียวผมจะใช้เป็น Cold Blood ส่วนสีน้ำเงินผมจะใช้เป็น Hard Line และนี่คืออุปกรณ์แล้วก็ perk สำหรับตัวปืน KN-44 ครับผมมาโอเคได้เวลาและต่อจากนี้ไปที่ผมจะลองไปพิสูจน์ให้ดูว่าไอ้ปืน KN-44 ที่ปรับ buff มาในครั้งนี้เนี่ยมันโหดมากขนาดไหนโอเคไม่รอช้าไปรับชมกันได้เลยครับผมไป หนึ่งตัวโอ้ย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  สอง อยู่ไหนวะคุณผู้ชม เออ เออ เออมาดิเก็บสาม ไหน โอเค เอามา เอาเอ้ย อุ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
Oh no!
เอานั่นไงกูว่าแล้วหมา มาแล้วเพื่อนระวัง <laughs> วิ่งไปไหนจ๊ะ อุ้ยหลบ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  เข่าหัว ไป <laughs> เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เออ <laughs> มาดิ อุ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชมชิบหายแล้ว กระโดดหลบ เออ ยังไง เออ <laughs> โดนไปเรื่อยๆอ่ะผมบอกเลย มาเหลือแค่ปืนพกแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็น เออเอาปืนมาให้เหรอเพื่อน thank you <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนแล้วผมบอกเลยอยู่แต่ในนี้แหละ เออ <laughs> มาดิ ไหน ไหนไหน เอาดิมา <laughs> อุ้ยมันเว้ย นี่ไง <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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 ไม่ดีไม่ดี เออ <laughs> ยังทันอยู่ อุ้ยไม่ได้วะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยอะไรของผมวะเนี่ย เลี้ยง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 เอา อะไร ทำอะไร เฮ้ย เออเกือบไปแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออโดนหัว ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบไปแล้วช็อก RC ช่วยชีวิตให้ตายเถอะ ไปอีก ป้าบ เอาดิมาดิ ระวังนะเพื่อน เออ ผู้ชม เออมา เดี๋ยวหลบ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 เอเดเตอร์หน่อยดิได้ไหม อุ้ยไม่โดนว่ะคุณผู้ชมเอ้ย โอ้ยเกือบดีนะยังยิงทัน เออโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน เออ อะไรวะเนี่ย เออโอ้ยเกือบไป เกิดซีเกิดซีคุณผู้ชม โอ้ยเกือบแล้ว มา ละมา เฮ้ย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 เนียนเพื่อนมันเนียน เออ อุ้ยไม่ได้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  อือหือ มาดิ โอเค เฮ้ย สองตัว มาซีจ้า อุ้ยหลบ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  ผมไม่โผล่ว่ะ ไปไหนกันหมดแล้ววะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อุ้ยตัวนี้ไม่โดน อุ้ยเปลี่ยนแม็กก่อน ทันไหม <laughs> ทันเปลี่ยนแม็กยังทันเลยคุณผู้ชมเอ้ย โอเคตัวนี้ได้ละ <laughs> สวยงามเพื่อน มาช่วยแล้วเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เอายังไง ปึ๊บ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  เอาดิ ข้างหลังข้างหลัง มาไหม เอา หมดเวลา <laughs> โอเคหมดครึ่งแรก <laughs> โอ้ยอย่างเดือดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเข้าให้ <laughs> มาเข้าให้เอ้ยเอ้ย โอ้ยไม่โดน น่าเสียดาย จะมาฝั่งไหนวะ นี่ไง <laughs> มาผิดฝั่งแล้วเพื่อนอุ้ยอุ้ย มาดิ บีบีบี เออเอาดิไม่ยอมเว้ยแม็กหมดก็ไม่ยอมมา อุ้ย เอาดิมา มาไหมไม่มาวะ นี่ไงเหยื่อ <laughs> มาอีกดิ ไหนวะ เฮ้ยโอ้โห หมาน้อยอีกแล้ว <laughs> อะไรนักหนานี่ อุ้ยหลบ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  มาดิ โผล่มาดิโผล่มาดิ <laughs> โผล่มาเกิดหลังวะเนี่ย การเดาไม่เคยพลาดอุ้ยไปแล้วไปแล้วอ้ว สองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะผมว่านะ มันได้เวลาที่ผมจะต้องโกลแอดแล้วคุณผู้ชมผมรู้สึก <laughs> หมั่นไส้มากๆเลยพวกเขาเนี่ยปล่อยหมามากัดผมสองรอบแล้วผมยอมไม่ได้ มา เอายังไงวะฮะ ยอมไม่ได้อีกแล้วผมบอกให้ มาดิ เออ <laughs> เฮ้ยสะใจ โหคุณผู้ชม เก็บไปทั้งหมด24ตัว My God เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ KN-44 AR สายม้ามืดที่ <laughs> ซีซั่นนี้นี่ปรับ buff มาแล้วแบบโอ้โหโคตรโหดเลยคุณผู้ชม OP มากจริงๆ <laughs> โอเคในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวปืน KN-44 เนี่ยว่าแบบเอาไปลง rank มาแล้วหรือว่าลงในแมตช์ธรรมดามาแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะโอเคไหมหรือว่าถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่าทำคลิปอะไรในเกม Call of Duty Mobile เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกันนะครับผมในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยล่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผมและผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามากดรับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ตัวผมเนี่ยมีกำลังใจและชื่นใจมากๆเลยครับผม ปลื้มใจโอเคก็ในวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรอีกเช่นเคยครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้านะครับเพิ่ม